ตลาดนัดรถไฟรัชดา เสื้อผ้า100ทุกตัวทั้งร้าน200 บาทเท่านั้นถุงเท้าคู่ละ20 บาท อุ๊ยเสื้อผ้าร้านนี้ตัวละ100 100ค่ะเลขเข้ามาเลขเข้ามา100เฮ้ยกางเกงยีนขาสั้นตัวละ150เริ่มต้น40 บาทนะคะถูกมากค่ะ80 บาท70 บาท60 บาทลดทั้งร้าน สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya อีกแล้วนะคะซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนนะคะไปช็อปกันอีกแล้วขอบอกเลยนะคะว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยมีทั้งเสื้อผ้าหลักสิบถึงหลักร้อยมีอาหารเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าจุกมากเวอร์นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่แอมมาออกทริปค่อนข้างบ่อยทุกคนแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าในอินเทอร์เน็ตอะราคามันก็จะแรงหน่อยแต่ถ้าเกิดไปตลาดแบบนี้ราคามันก็จะถูกกว่าใครนะคะที่มีแหล่งช็อปที่ไหนนะคะที่อยากให้แอมไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะแต่งหน้ากันนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแอมจะไม่ได้ไลฟ์นะคะแต่งหน้านะเพราะว่าแอมไลฟ์แต่งหน้ามาค่อนข้างบ่อยแล้วกลัวทุกคนเบื่อหน้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดแอมนะคะไม่ได้ไลฟ์แต่งหน้าอย่างเงี้ยแอมจะชอบดู YouTube ไปด้วยนะคะแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยก็คือมันจะเพลินๆไงทุกคนมีแม้ใครที่แบบดูวิดีโอตอนแอมสอนแต่งหน้าแล้วก็แต่งหน้าตามไปด้วยถ้าเกิดมีนะคะบวกหนึ่งเข้ามาหน่อยนะคะจะดูว่ามีคนบวกหนึ่งสักกี่คนนะจ๊ะแล้วก็ดูคลิปนี้นะคะอย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะพากันไปช็อปนะทุกคนล่าสุดนะคะแอมเปลี่ยนซิมมาใหม่ทุกคนแล้วจะบอกว่าดู YouTube ไม่สะดุดแรงเร็วนะคะที่สำคัญคือดูได้ทั้งวันทั้งคืนคุ้มมากๆเลยนะคะแอมเปลี่ยนมาใช้นะคะเป็นซิมนี่เลยจ้า AIS 12call 5G นะคะเป็น The One SIM เต็มอิ่มกับความบันเทิงจะดู YouTube แบบ Unlimited นะคะดูได้ทั้งวันทั้งคืนใครที่ชอบฟังเพลงนะคะก็ฟังจุกได้แบบลื่นไหลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบเล่น TikTok เหมือนกับแอมอันนี้เนี่ยเน็ตแบบถูกใจคุณแน่นอนแค่เติมเงิน50 บาทขอบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่เปิดซิมใหม่รับไปเลยนะคะฟรีอินเทอร์เน็ตนะคะ2 จิกนาน30 วันบอกไปอย่างนี้เนี่ยทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะเดี๋ยวจะขอเปิด YouTube ให้ดูนิดนึงนี่ คลิกเข้ามาในหน้า YouTube นะจ๊ะอ่ะเห็นหน้าใครหน้าคุ้นๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะความเร็วแรงของอินเทอร์เน็ตนะคะอ่ะคลิปกินละกัน เห็นปะ คลิกไปปั๊บเล่นปุ๊บไม่สะดุดเลยนะคะแล้วอย่างที่บอกไปนะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาคุ้มจริงถ้าว่าคนไหนนะคะที่ชอบดู YouTube เหมือนแอมสามารถไปหาซื้อซิมนี้กันได้เขาหาซื้อง่ายมากๆทุกคนเพราะว่ามีนะคะใน AIS Television แล้วก็ AIS Shop รวมถึงนะคะตัวแทน AIS ทุกที่เลยอย่าลืมนะคะว่าเป็นเน็ต The One SIM นะคะ 5G เร็วแรงไม่มีสะดุดนะจ๊ะ ดีมากก็เดี๋ยวจะแต่งหน้าไปด้วยนะคะแล้วก็ดู YouTube ไปด้วยนะซึ่งเวลาที่แบบเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็จะมีที่แปะนะคะแบบนี้ก็จะเปิด YouTube ดูนะคะแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยอย่างนี้ทุกวันอย่างนี้ตลอดนี่ดูดิ คือแบบ เน็ตเร็วเวอร์อาจจะขอเบาเสียงนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดเสียงเราอาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้นะคะอยากรู้ว่าช่วงเนี้ยค่ะเพื่อนๆนะชอบดูคลิปอะไรมากที่สุดพิมพ์กันมาหน่อยนะยังชอบดูช้อปปิ้งกันอยู่ไหมอะหรือว่าชอบดูคลิปกินมากกว่าหรือว่าอะไรมากกว่าแต่ว่าช่วงเนี้ยเวลาที่แอมมาทำคลิปกินใช่ไหมหลายๆคนจะชอบพิมพ์มาบอกว่าหนูต้องไปต้มมาม่าอีกแล้วหนูกำลังลดความอ้วนอยู่พี่ลงคลิปดึกเลยแบบทำร้ายจิตใจมากอะไรอย่างนี้นะคะหลายๆคนก็จะชอบดูคลิปกินเนาะก็บอกว่าช่วงนี้นะคะคือสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะไม่มีคนเลยทุกคนล่าสุดแอมเพิ่งไปเสม็ดมานะคะจะบอกว่าน้ำทะเลสวยมากถ่ายรูปสวยมากก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องถ่ายรูปติดคนเลยคือแบบดีงามมากจริงเป็นช่วงที่เราควรไปเที่ยวมากๆเลยนะคะหลายคนจะชอบถามว่าพี่ปกติเวลาว่างพี่ชอบทำอะไรหรออะไรเงี้ยแอมอาจจะชอบดู YouTube นะทุกคนแล้วก็เวลาฟังเพลงเงี้ยแอมก็จะชอบฟังเพลงของจุ๊กเพราะว่ามันมีเพลงทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงฝรั่งรวมถึงเวลาที่เราเล่น TikTok อ่ะแอมก็ชอบดูนะเป็นคลิปแบบตลกๆเงี้ยจะชอบ save ไปให้แฟนดูเพราะบางทีแฟนทำงานไงไม่อยากให้เขาเครียดเกินไปมีหลายๆคนเหมือนกันถามแอมมาเรื่องที่แอมคบกับแฟนว่าคบกันระยะไกลเป็นไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวอีกสักพักแอมน่าจะมาทำคลิปวิดีโอเนาะว่าทำยังไงแบบความสัมพันธ์มันถึง work แล้วใครที่แบบมีแฟนระยะไกลแล้วแบบว่าทะเลาะกับแฟนบ่อยหรือว่าระยะไกลแล้วกลัวความสัมพันธ์มันไม่ work ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะว่าเป็นยังไงหรืออยากให้แอมมาทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์ยังไงแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะขอตัวนะคะไปดู YouTube ต่อแล้วก็ไปแต่งหน้าต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันจ้า มาแล้วนะคะเรามาถึงที่ตลาดนัดรถไฟรัชดาเย่ซึ่งตอนนี้นะคะฝนมันก็แอบตกปล่อยๆนิดนึงแอมอยากจะขอแอบสารภาพนิดนึงคือระหว่างทางที่เรามาทุกคนคือหิวมากจริงเราก็เลยแอบแวะร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่งซึ่งร้านบุฟเฟ่ร้านที่เราไปแวะเป็นร้านนะคะบุฟเฟ่ปูดองกุ้งดองเกาหลีนะคะจัดเต็มมากเวอร์ถ้าเกิดใครอยากไปดูนะคะก็ไปดูกันได้นะคะอีกคลิปนึงแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปช็อปเป็นเสื้อผ้าราคาถูกและดีนะคะเพราะว่าเราจะไปทริปอีกแล้วไปลงใต้ไปทะเลอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเราอ่ะอาจจะกินเพิ่มอีกสักร้านนึงนะคือ <laughs> กระเพาะย่อมมีที่ว่างเสมอสำหรับของกินนะคะอ่ะไปเลยเดี๋ยวไปข้างในกันเลยค่ะมาเลย เพื่อนๆในเพจแอมอ่ะจะต้องชอบกินชานมไข่มุกพิมพ์กันมาหน่อยว่ามีร้านไหนที่แบบคิดว่าเฮ้ยร้านเนี้ยมาอร่อยสุดที่แอมกินนะแอมชอบกินร้านไทเกอร์ที่สยามแอมว่าร้านนั้นอร่อยแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ไม่ได้แพงมากก็คือ Mr. Shake Mr. Shake คืออร่อยแต่ต้องสั่งแบบหวานน้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะเดินจากซอยแรกก่อนนะซอยท้ายนะคะที่เป็นเสื้อผ้านะตามมาค่ะ ราคา100 บาททั้งร้าน
100 บาททั้งร้าน
น่ารักไหม
สีชมพูน่ารัก
ใครดูคิดว่าน่ารักบ้างทุกคนเราจะบอกว่าเสื้อผ้าเขาไม่ได้มีแค่สีเดียวนะดูดิ แบบหนึ่งคือมีประมาณ7สีได้นะคะ มีแบบเป็นเสื้อแบบนี้ด้วยที่แบบเราสามารถถอดกระดุมใส่กระดุมได้นะคะแล้วก็แบบนี้ก็น่ารักทุกคน น่ารักทุกแบบเลยอะ มากับเราอะนะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เสียตังค์ ได้เสียตังค์แน่นอนไม่มากก็น้อยนะคือตอนแรกเราจะเดินออกแล้วอะ และแบบจ่ายเงินแล้วด้วยจะซื้อเพิ่มเพราะแบบมันสวยมากซื้ออีกซื้ออีกทุกคนตอนนี้จะบอกว่าฝนมันเริ่มลงเม็ดแล้วร้านเขาก็จะมีการแบบคลุมพลาสติกอะไรกันบ้างแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ปัญหาในการช้อปปิ้งนะคะเพราะว่าผู้หญิงต่อให้ฝนตกรถติดฟ้าผ่าอะไรผู้หญิงก็สามารถช็อปได้เพราะฉะนั้นเราจะไปกันต่อจ้ะนี่ถุงเท้าคู่ละ20 บาทใครที่แบบชอบใส่ถุงเท้าจะบอกว่าปัญหาของการซื้อถุงเท้าคืออะไรรู้ปะถุงเท้าชอบหายถุงเท้าชอบหาย เสื้อผ้าค่ะตัวละ100 บาทน่ารักที่เขากำลังฮิตกันในอินสตาแกรมทุกคนอันนี้ก็น่ารักนี่เห็นปะ นี่เป็นแบบโซ่ๆนะคะพี่เอาอันนี้สีขาวค่ะตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเพิ่งเดินกันได้กี่ร้าน3 ร้านปะ เราหมดตังค์ไปกี่ร้อยแล้ววะเนี่ยงง เนี่ยทำเล็บเจลอะ199 200 บาทแล้วร้านแบบเยอะจริงทุกคนอุ้ย กางเกงยีนขายาว200กางเกงยีนขาสั้นตัวละ150แอมจะบอกว่าแอมมาชอบแบบ อุ๊ย ทุกคน แก๊ปด้วยอะ กระเป๋ามีอะไรบ้างพี่เขาบอกว่าใช่เป็นเน็ตไอดอลที่แต่งหน้าใช่ไหมตอนนี้หนูไม่ค่อยได้แต่งหน้าตอนนี้หนูเน้นกินอย่างเดียว
เอาเหรอพี่ดู
คือเอาจริงๆป้าว่าเวลาที่เราแบบไปทริปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเช่นแบบไปทะเลอะกระเป๋าเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเอาไม่อยู่มันก็ต้องพกแบบกระเป๋าที่มันใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยมันจะได้พกได้หลายอย่างเขาก็ขายไม่แพงนะกระเป๋าสาน290 บาททุกคน มีหลายแบบมากร้านเนี้ย เริ่มต้น40 บาทนะคะถูกมากค่ะถูกอีกแล้ว เสื้อยืดมือสอง40 บาทของลีค่ะ มาฝั่งเนี้ย40 บาทก็แอบมีแบบแบรนด์เนมปรับปลายแต่ว่าฝั่งเนี้ยจะเป็นแบบแบรนด์ไปเลยเช่น Adidas นะคะหรือว่า Puma หรืออะไรนะ ตัวละ100 บาทคนถูกมาก หุยหุย Calvin Klein CK ตัวละ100 บาท ซื้อมือหนึ่งอะไม่ต่ำกว่าตัวละ 2-3 พันนะทุกคนโปโล ตัวละ100 เดียว ถูกมากใครว่าถูกยกมือ อันนี้กางเกงตัวเท่าไหร่คะ
29ค่ะ
290เองเหรอ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอ่ะไปค่ะ ช็อปต่อไม่รอแล้วนะ อุ๊ยเอาอีกแล้วคุณผู้ชมเราจะเดินช็อปทุกร้านอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เสื้อผ้าตัวละ100เดียว ตลาดนัดรถไฟรัชดาคือเขาแบบแข่งกันขายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ขายเอาสังคม
ขายเอาสังคมไม่เน้นกำไรขายเอาสังคมนะคะที่นี่390เองเหรอเอาเซตหนึ่งช่วยเหลือเศรษฐกิจแต่เศรษฐกิจกระเป๋าตังค์ตัวเองเนี่ยเริ่มแล้ว ทุกร้านเลยอะเริ่มแล้วช่วงแบบกลางคืนหัวค่ำอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นร้านนะคะที่เขาตั้งแบบรวมกันเลยนะคะหลายๆร้านนะคะถ้าเกิดใครอยากมาชิลกับเพื่อนมานั่งแบบจิบน้ำผลไม้เบาๆก่อนนอนนะคะก็มากันได้นะคะเขาจะอยู่โซนด้านหลังนะแต่ว่าเดี๋ยวเรานะคะจะขอไปช็อปเสื้อผ้ากันต่อก่อนนะจ๊ะไปจ้า กระจกกันแตกเริ่มต้น60 บาทเอง ถูกนะ ปกติติดที่อื่นก็คือ300อันนี้กรอบแว่นราคา490 บาทนะ ทุกคน ทุกชุดนะคะ250 บาทใครจะไปทะเลหรือแบบ ชอบไปถ่ายรูปตามคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราถ่ายแบบสีจัดจ้านอย่างเงี้ยชุดนะมันจะทำให้ตัวเรามันเด่นขึ้นมาอันนี้แนะนำนะก็ลองมาดูกันได้นะร้านนี้เขาขายไม่แพงนี่ดู น่ารักสีน่ารักเชียร์เห็นไหม นอกจากเสื้อผ้านะคะต่างๆแล้วเขาก็ยังมีร้านรองเท้าด้วยนะร้านรองเท้านะคะร้านนี้คือขายถูกมากทุกคนเริ่มต้น100 บาท150 บาทคือแบบถูกมากจริงให้ดูแบบนิดนึง อันนี้คือแบบน่ารักมากเลยนี่ดูเห็นไหม150 บาททุกแบบเลยด้านในเขาก็มีหลายแบบนะทุกคนนี่เห็นไหม ขายถูกมาก เนี่ยเป็นสายคาดๆน่ารัก150 บาท นุ่มด้วยนะคะ ล่าสุดคือทิ้งไปแล้วทิ้งรองเท้าไอ้นี่ไปแล้ว แบนไปแล้วใส่อันนี้แหละ150 บาทถูกและดียังมีในโลก น่ารักนะ290 บาทเอง เครื่องประดับก็มีนะคะ เครื่องประดับต่างๆเยอะมากจ้ากางเกงยีนแบบเยอะมากตัวละ200 บาท คนดูดิ เป็นเคสแบบใสอะถูกมากเลยอะ80 บาท70 บาท60 บาทลดทั้งร้านแล้วก็ตรงนี้แค่50 บาทเอง แบบมีหลายรุ่นให้ซื้อเลยนะคะ ตลาดนัดรถไฟรัชดานะนอกจากเสื้อผ้าอะไรที่เราพาไปช็อปนะคะเขาก็ยังมีของกินเยอะมากถ้าเกิดว่าใครนะอยากดูคลิปของกินแบบแยกบอกนะคะแต่ว่าดูดิอันนี้คือแบบที่เราโชว์นะไม่ได้ทำจริงนะแต่ว่าแบบใหญ่มากเห็นปะ เนี่ยก็จะมีแบบ100 กว่าบาท700 กว่าบาทนะคะใหญ่มากที่เนี่ยเขาจะดังเรื่องกุ้งถังก็จะมีหลายร้านแต่ว่าร้านเนี้ยก็คือเริ่มต้นที่300 กว่าบาทถึง600 กว่าบาทนะคะ โครงหมูบาร์บีคิว นะคะ ของกินเยอะจริงที่นี่
สวัสดีครับผม
ร้านนี้พ่อค้าบอกเท่าไหร่นะ
จานละ20 บาทครับผม
จานละ20 บาท
ใช่ครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับผม
มีไก่ทอดทุกอันชิ้นละ10 บาทเท่านั้นเยอะมากจ้ะแม่วาซานล่าสุดเดินมาหลายซอยมาเจอร้านนี้จ้ะ บุฟเฟ่กินไม่อั้น159ไม่จำกัดเวลามีปลาเผากุ้งแม่น้ำเผามีไก่ย่างมีส้มตำ159เฮ้ยหรือเราจะทำคลิปแยกดีนี่บรรยากาศแบบคนเต็มร้านเลยอะ สงสัยร้านนี้เขาน่าจะอร่อยจริงนะเพราะว่าคนเต็มร้านเนาะ ทุกคนเป็นไงหลังจากที่ได้ดูแล้วนะคะว่าร้านที่เราพาทุกคนไปคือมันมีหลายร้านมากแต่ว่าเรากินข้าวมาแบบค่อนข้างเยอะแล้วนะแล้วก็วันนี้นะคะช็อปเสื้อผ้ากันไปเยอะ หลายร้านมากนะคะก็ถือว่าเป็นการแบบมาช้อปปิ้งนะแล้วก็อุดหนุนแม่ค้าที่นี่ด้วยนะคะก็ถ้าเกิดใครนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อยากให้คลิกไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะจ๊ะแล้วก็ใครนะคะที่อยากมาช็อปที่นี่นะคะสามารถมากันได้เขาชื่อว่าตลาดนัดรถไฟรัชดานะคะอยู่ที่หลังเอสพนาดรัชดาเลยอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบเล่นเน็ตนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ JOOX นะคะ TikTok หรือว่า AIS Play นะคะก็สามารถไปหาซื้อซิมกันได้นะคะสำหรับ The One SIM AIS 12 Call 5G แรงไม่สะดุดนะคะดู YouTube ได้ไม่อั้นนะจ๊ะไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวแอมขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ